สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการรถบ้านหลักหมื่น FF CAR นะครับผมก่อนอื่นนะครับกล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆ FC ชาวรถหลักหมื่นของเราก่อนนะครับผมมาครับผมวันนี้มาใครหาเกียร์ธรรมดาวันนี้เข้าแล้วหาเข้ามาให้แล้วนะครับผมคันนี้เป็นเจ้า Toyota Corolla นะครับผมหรือฉายาที่เรียกในวงการนะครับผมเป็นรถติดตลาดเลยทีเดียวนะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหายากเป็นตัวพิเศษนะครับผมนะเป็นตัวเขาเรียกว่าท้าย3สีนะครับผมนะสีแดงสีขาวสีส้มแบบนี้เลยนะคันนี้นะครับผมปี 1993 นะครับผมเครื่อง 1,600 cc เป็นเครื่อง 4AFE นะครับผมโคตรประหยัดแล้วครับโคตรดีคันนี้นะครับผมเป็นรถของเพื่อนสมัยเรียนประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับผมทักมาขายให้นะครับผมไม่เอาก็ไม่ได้นะครับผมนะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะครับคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนนะครับผมพร้อมภาษีไม่ขาดพรบไม่ขาดนะครับผมก่อนอื่นนะครับเรานะครับมาชมรอบคันกันก่อนคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับบอดี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวอธิบายตั้งแต่รอบข้างไปเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูภายในห้องเครื่องแล้วก็ภายในตัวรถตัวถังรถกันนะครับคันนี้บอดี้เดิมสวยนะครับสีประมาณ 60% เลยนะครับผมนะก็อาจจะมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผมรถประมาณ30 กว่าปีไปแล้วนะคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมเลยโตโยต้านะครับผมระบบไฟติดครบนะครับฟิล์มดำประมาณ 60% ดำรอบคันเลยสวยๆแบบนี้เลยใครหา3ห่วงนะฮะใครหา3ห่วงคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วมีข้อเสียนะตอนที่ผมเอามาคือระบบแอร์นะครับเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วเขาก็มึนเวียนหัวแล้วไปทำแอร์มาเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างแต่ไม่เติมน้ำยาแอร์มาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแต่น้ำยาแอร์มีอยู่นะเขาแว็กอะไรให้เรียบร้อยเลยแต่เขาไม่ได้แบบไม่ได้ใช้งานนะครับผมก็ลองเปิดใช้งานแล้วคอมแอร์หรือว่าอะไรมันก็ไม่ได้ทำงานแหละก็ลองเอาแบบเอานั่นเช็คน้ำยาแอร์ก็อาจจะเหลือน้อยนะครับผมนะก็ใครที่จะเอาคันนี้ไปนะครับแอร์ไม่เย็นนะลมออกปกตินะครับหน้าคลัตช์คอมแอร์หมุนปกติสายพานอยู่ครบหมดนะครับเอาไปเช็คเอาหน่อยนะครับผมนะ ผมขายตามสภาพนะครับผมนะขายตามสภาพแล้วจะแบ่งให้ถูกๆนะตลาดตอนนี้ถ้าเป็นสภาพแบบนี้ 40,000 up นะครับแล้วมาฟังนะครับมาฟังราคาผมก่อนนะราคาผมขาย 29,999 บาทนะครับไม่ข้าม 30,000 นะครับขาดบาทเดียว <laughs> สะใจ <laughs> สะใจพ่อค้านะครับนะเอาราคานี้ส่งฟรีให้100กิโลนะครับส่งฟรีให้100กิโลนะครับผมนะตัวนี้เป็นตัวแบบไอ้นี่เลยถ้าผมเก็บแอร์นะครับทำแอร์ทำอะไรแล้วนะครับราคาโดดแน่นอนผมขาย35 37แน่นอนนะครับแต่คันนี้นะครับเอาไปให้ลูกค้าเคลียร์เอาเองแล้วรถผมเยอะมากตอนนี้นะครับทำไม่ไหวตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะเครื่องดีมาก เครื่องดีมากนะครับดูนี่ดูฟิล์มเฟิร์ม นะครับผมเป็นไง ฟิล์มเฟิร์มแบบโอ้โห สวยใสนะครับ เอาให้ไวนะ เอาให้ไวใครสะดวกรับไวนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับผมโทรมาได้เลยเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่าง 0840902878 นะครับใครจะดิ่งมารับเองเลยกลัวไม่ทันก็ดิ่งมาไม่ต้องมาจำแต่ของผมนะครับมาจำขั้นต่ำ 5,000 บาทกรณีส่งนะครับนะไม่ว่าจะใกล้ไกลเหนือใต้ออกตกภาคกลางภาคไหนก็ไปแล้วแต่ไม่รู้นะใกล้ไกลตรงไหนผมก็รับมาจำ 5,000 บาทนะครับไม่เอานะมาจำแล้วก็ทิ้งผมเสียดายเงินนะครับเสียดายเงิน FC นะครับผมมา ชมภายในกันนะครับภายในเป็นเบาะหนังกำมะหยี่นะครับผมนะ ข้างหลังก็จะเป็นหนังข้างหน้าก็จะเป็นกำมะหยี่เบาะปรับพับได้ภายในสวยมากนะครับคันนี้เครื่องเล่นเพลงดัง แอร์ไม่เย็น <laughs> แอร์ไม่เย็นเพลงดังนี่ใครที่แบบหาขายของนี่เอาไปทำแค่แอร์นะครับแล้วก็ไอ้มีไมค์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยนั่นเล็กๆน้อยๆแจ้งหมดนะครับสีก็อาจจะมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะ เห็นไหม แต่มันก็ยังสวยนะครับบอดี้เดิมมากเดิมจัดนะครับใครได้ไปนี่แบบโอ้โหดูดิมาดูซอกมุมสวยงามนะครับผมขายบอดี้มาเลยนะคันนี้บอกให้นะครับดีกว่ามอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนนะครับผม เอาไปเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะเอาไปทำบ้างนะครับเก็บงานช่วงนี้เก็บให้ลูกค้าไม่เหลือแล้วตอนนี้นะครับแทบจะจ่ายกันฟรีกันแล้วนะเนี่ยบอดี้อย่างเงี้ยพี่เห็นไหมผมเอารถมาขายไม่ได้ช้ำไม่ได้อะไรเลยนะแล้วพี่ไปดูห้องเครื่องนะดูผมสะอาดสะอาดผมไม่ได้รถเน่านะ 20,000 กว่าบาทไม่ใช่รถเน่านะครับพี่ๆนะเนี่ยดูเดี๋ยบอดี้อยู่ครบหมดเลยเนี่ยตัวนี้ปรับเปิบอะไรได้หมดแล้วพี่ก็ดูเดี๋ย นะเอาให้ไวนะราคานี้นะครับ ราคานี้ผมให้เอาไปเก็บงานเอาเองนะ นี่ดู ยางอะไรแม่แรงครบหมดทุกอย่าง นะครับเนี่ยแม่แรงเนี่ยอยู่ในนี้เลยเดิมๆเลยแล้วพี่ดูบอดี้มันดิเดิมๆอันนี้ยางเดิมโรงงานมันนะ นี่แล้วพี่ดูยางอะไรเนี่ย นี่ยางอะไรอยู่ครบนะเนี่ยไม่ได้กระจอกนะครับนะ ของแบบผมไม่ได้ขายรถแบบโอ้โหแบบเอ๊ะแค่แอร์ไม่เย็นอย่างนี้แล้วแบบลูกค้ามันจะเป็นยังไงวะเนี่ยดูเลยดอกลำโพงดังๆอะไรอยู่ครบหมดเลยไฟเฟยส่องป้ายทะเบียนอยู่ครบนะดูมุมเมิมสวย นะครับนะตอนแรกผมก็จะเอาไปเก็บแล้วขายแพงๆนะครับ นะแต่ก็ไม่เอา นะครับเผื่อให้ FC เอาไปแบบเอาไปฝึกวิชามั่งช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะ ขับดีด้วยนะครับอัตราเร่งดีเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับเพจเดิมอยู่ครบหมดเลย นะครับน้ำยา134นะครับผมเพจเดิมอยู่ครบหมดเลยแล้วพี่ดูห้องเครื่องเนี่ยเป็นไง นี่ดูดิเอาดูเอา นี่ ดูเอา เพจเดิมอยู่ครบเลยนะครับนี่ดูเครื่องสตาร์ทอยู่นะไม่เชื่อดูเอา แล้วดูเลย บอดี้สวยมาก นะครับเครื่องแทบไม่มีเยิ้มเลย อ่ะพี่ดูดิเครื่องมีเยิ้มตรงไหนอ่ะ เครื่องแทบไม่มีเยิ้มเลยเครื่องเดิมเดินดีนะครับ แล้วก็มีชุดแบบอะไรอ่ะเหมือนชุดเครื่องเสียงอะแต่มันไม่มี power นะมีปีมีอะไรให้พร้อมหมดแล้วก็มีตัวเสียบนะครับผม เสียบเนี่ยอันนี้เพลงดังนะผมเปิดเพลงอันเนี้ยเสียบกับโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์ เสียบที่ตู้โทรศัพท์นะ เป็นท้าย 3.5 นะครับผมนะเกียร์นี่ ออโต้ด้วยกระจกใช้งานได้นะ นี่ ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะ ใช้งานได้นะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ด้วยนะแล้วก็ central lock เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมใช้งานได้ครบเลยนะครับแล้วกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวหาว่าผมขายได้รถแพงนะ รถแค่แอร์ไม่เย็นเฉยๆเนี่ยผมขาย 20,000 กว่าบาท 29,999 บาทเห็นไหม เนี่ยผมก็ไม่ได้ขายแบบเกินความจำเป็นนะถ้าแอร์เย็นเนี่ยผมขาย35 37แน่นอนรถสภาพแบบเนี้ยนะครับเนี่ยมีบังรุ่งบังแดดครบเลยนะครับกระจกนะครับ ขายหารถใช้งานนะครับเน้นใช้งานนะไม่งดดราม่านะครับผมนะนี่กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยเห็นไหมเนี่ยปรับข้างซ้ายขวาไฟฟ้าเห็นไหมเนี่ยปรับทั้งสองฝั่งเลย เนี่ยปรับข้างไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าหมดเลยเนี่ยตรงนี้ใช้งานได้หมดเลย ช่องโอเนี่ยแอร์มันมีลมออกมานะแล้วก็มีนาฬิกาเก๊ะเกอะคอนโซลมีครบหมดเลยนะครับมีปีมีเครื่องเล่นเพลงนะครับผม ก็คือว่ารถมันก็ใช้งานได้ครบหมดแหละนะพี่ ไปทำการขับขี่กันนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา จะรีวิวแบบไวๆนะครับพี่ๆ เอาไวๆนะครับ มาจบได้มาจบนะครับ มารับเองได้มารับเองเลยนะครับผมนะงดต่อหนักนะลดได้แค่ค่าน้ำมันนะครับราคานี้ ขอแค่สายเดียวนะครับใครหาโตโยต้า3ห่วงขอแค่สายเดียวนะครับนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำการขับขี่ได้แล้วผมขอซื้อไก่เขาเรียกว่าอะไรไก่หาดใหญ่กันแล้วกันนะเดี๋ยวไปชมการขับขี่กันแล้วกันนะครับ ครับผมได้มาแล้วนะไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ไป ต่อเนื่องกันเลยนะครับ เอาให้ไวนะ มีคันเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะรถ ไป let's go ไฟสีส้มๆไม่ต้องห่วงนะครับนะสไตล์แฟรงค์นะครับน้ำมันครับ นะแล้วก็เนี่ยมีเข็มเนี่ยลูกค้านะครับผมจะแจ้งนะ ไอ้มันไม่ได้เป็นอะไรนะหน้าปัดอ่ะแต่เพื่อนผมมันเอาโซแนกไปฉีด ฉีดเพื่อให้มันแบบทำความสะอาดถอดไอเนี่ยมือบอลและตอนเนี้ยเหมือนไปช็อตนะไม่รู้ว่าไปโดนฟิวหรืออะไรตรงไหนนะ ผมก็ไม่ได้เก็บให้นะแต่เวลาเหยียบแรงๆอ่ะเข็มไอ้ตัวเนี้ยมันขึ้นนะ แค่นี้นะครับเล็กๆน้อยๆผมแจ้งเลยเขาแจ้งมาแบบไหนผมก็แจ้งไปแบบนั้นเลยลูกค้านะไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะแยะนะครับผมรถเครื่องดีเกียร์ดีพอนะพอรถมันต้องเอาไปใช้งานขับทุกวันถ้าเอาไปประกวดอยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆรถจอดอยู่เฉยๆนะประกวด <laughs> นะครับเดี๋ยวผมซื้อข้าวอีกทีนึงนะครับแล้วก็ไปฟังกันไปดูไปชมไป แล้วไปฟังผมแพร่มต่อเนาะ โอเคครับนะเดี๋ยวซื้อข้าวก่อนนะโหเยอะแยะนะครับภารกิจวันหนึ่งนะครับกว่าจะได้รีวิว มาครับผม ไปกันต่อนะฮะ ซื้อข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมรถทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ก่อนที่จะขายให้ลูกค้านะครับ test drive ผ่านมือแฟรงค์มาแล้วเรียบร้อยทุกคันนะฮะ ฟังเพลงเพราะๆนะครับเบาๆขับรถชิลๆกับบรรยากาศทุ่งนาแบบนี้นะครับ ใครอยากจะมาอยู่บรรยากาศแบบนี้นะครับผมก็มาหาซื้อที่เอานะฮะ <laughs> นะครับไป let's go นะครับ โอ้โห อัตราเร่งโคตรดีนะครับแล้วก็นุ่มมากขับขี่นี่แบบโอ้โหเกียร์นี่เข้าชิดๆไม่มีเด้งไม่มีหลุดใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับผมเนี่ยเลี้ยวก็ไม่ดัง นะครับผมอะไร power ด้วยเครื่องหัวฉีด 1,600 cc อัตราเร่งนี่สุดยอด นะครับเกไม่ขึ้นไม่เป็นไรครับ เรานี่สัมผัสจาก เขาเรียกว่าอะไรจากเท้ารู้เลยนะครับว่ารถมันแรง นะครับอัตราเร่งดีมากๆนี่นะครับตอนนี้ผมก็ว่าน่าจะ80กว่าแล้วน่าจะ100แล้วล่ะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เกียร์4นะนี่ครับปล่อยมือได้เลยนะครับพี่ๆแต่เตอดังนะครับที่ฉีดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนนะครับ นี่หน้าฝนมาเลยครับไม่กลัวครับ แน่ฉีดแรงๆนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เอาไปเก็บแอร์อย่างเดียวแล้วก็เก็บไมค์แค่นี้นิดหน่อยนะไมค์มันขึ้นไมค์มันแข็งเห็นไหมพี่เหมือนมันช็อตนะ ประมาณนี้นะครับ รถติดขับได้พอแล้วราคานี้ดีกว่ามอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนนะครับ กระจกออโต้แล้วก็ฟิล์มนี่ USA ด้วยนะครับผมติดฟิล์มมาอย่างดีนะครับนะ ของอังกฤษนะครับฟิล์มตัวนี้นะครับกันแดดสบายนะใครทำแอร์เย็นแล้วนะคันนี้บอกให้หนาวฉ่ำแน่นอนนะครับเพราะฟิล์มนี่แล้วไปไล่ฝ้าด้วยกระจกด้านหลังนะครับเวลาฝนตกนะแล้วก็จออะไรดูเต็มไม่หมดนะผมให้ไปไม่ถอดนะครับ ขอให้ไวนะครับขอแค่สายเดียวนะครับ นะไอ้คันที่หลุดจองคันนั้นนะครับลงคลิปไปปุ๊บลูกค้าโทรปั๊บเลย นะครับจ้องกันอยู่แล้ว <laughs> ขายไวแล้วท่านต่อไปโทรมาก็บอกว่าจริงหรือเปล่าขายจริงหรือเปล่าทำไมติดมัดจำไวก็มันไวจริงๆอะลูกค้าผมไวจริงอะเหมือนนอนดูอยู่อะ <laughs> นะนี่มาแล้วเกียร์ธรรมดาเนี่ยอัตราเร่งดีไม่ต้องห่วงขึ้นปูดขึ้นปูดขึ้นปูดเลยนะฮะเนี่ยเกียร์2เกียร์3ขนาดมือเดียวผมยังขับได้อะเดี๋ยวถ่ายคลิปมือเดียวด้วย นี่เบาไม่มีดับ นี่ อยากจะซัดสัก3เกียร์นะ เป็นซอยนะฮะ <laughs> โอเคครับนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจรถบ้านมือสองเราด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปต่อไปมีคันไหนนะครับผมแฟงรถบ้านมานำเสนอกดติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันจะได้แบบแจ้งเตือนเนี่ยเหมือนคันนี้กำลังจะลงปุ๊บนะแจ้งเตือนปุ๊บโทรปั๊บเลยนะฮะโทรอย่างเดียวไม่ต้องถามมาอยู่ไหมอยู่จังหวัดไหนอยู่ไกลผมส่งหมดนะ100 กิโลส่งฟรีมากกว่านั้นนะครับไกลกว่านั้นนะครับผมนะคิด100 กิโลต่อ 1,000 บาทนะครับไม่แพงนะครับถ้าแพงมารับเองนะครับ <laughs> นะครับขออนุญาตในคำห้วนๆนะครับผมเป็นคนบ้านๆนะครับรีวิวแบบบ้านๆนะเวลาคนอื่นนะครับที่เข้ามาชมแล้วว่าคนนี้ทำไมไม่มีครับไม่มีขาไม่มีนู่นไม่มีนี่นะครับ ผมมีบ้างเป็นบางอารมณ์ <laughs> ไม่ใช่เป็นบางอารมณ์นะแต่คือว่ามันเป็นสไตล์ของผมให้ผมไปลอกเลียนสไตล์คนอื่นไม่ได้นะครับผมทำไม่ได้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น character ละกันนะครับในการรีวิวของผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าหรือว่าใครไม่ทันคันนี้นะครับรอชมนะครับรอชมคันไหนมีข้อบกพร่องบอกหมดนะครับใครไหนคันไหนที่ไม่มีหรือว่าผมไม่เจอผมไม่รู้นะครับโทรมาถามผมถ้าผมไม่รู้ผมต้องขอ อภัยนะพี่ FC ด้วยนะครับ ผมนะครับอยากให้ลูกค้าลองรถ test ได้ชอบถูกใจหรือไม่ถูกใจหรือว่าเห็นผมรีวิวแล้วมันโอเคนะครับนะก็สามารถซื้อตกลงกันได้ระยะทางไกลนะครับไม่ต้องมาดูรถก็ได้นะครับวิดีโอคอลดูรถตัวจริงเบอร์โทรศัพท์ 0840902878 อยู่ตรงนี้โทรเลยโทรอย่างเดียวนะครับไม่ต้องพิมพ์ถามว่าอยู่ตรงไหนอยู่นู่นอยู่นี่ผมอยู่อยุธยานะครับตำบลวังแดงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพิมพ์ไว้ได้เลย วัดบึงหลวงพ่อเพยนะครับวัดบึงหลวงพ่อเพยผมอยู่ตรงข้ามกับวัดตะโกหลวงพ่อรวยนะครับผมอยู่ ฝั่งคนละแม่น้ำกันเนาะใครมาไม่ถูกพิมพ์ได้เลยนะครับหรือว่าบอกแท็กซี่ได้เลยเอาโทรศัพท์ให้ผมก็ได้บอกแก๊ปบอกโบ๊ได้เลยนะฮะโอเคครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับจับเจ้าโตโยต้า3ห่วงคันนี้นะครับผมนี่กระจกไฟฟ้าตัวท็อปสุดเลยตัวนี้ท้าย3สีนะครับเพลงดังนะครับแอร์ไม่เย็นจะเพลงดังแอร์เย็นซะแล้วผมนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วสำหรับท่านใดที่ถามว่าทำไมไม่เก็บให้ลูกค้านะครับ ถ้าพี่มาเป็นพ่อค้าแล้วพี่ก็จะเข้าใจแบบผมนะ ว่าทำไมผมไม่เก็บให้ลูกค้านะครับผมเพราะผมซื้อมาแรงซื้อมาแพงนะครับผมก็ได้บอดี้แบบนี้พี่เห็นไหมเนี่ยให้ลูกค้าไปเก็บเองมั่งนะครับผมไม่รู้ว่าลูกค้า จะไปเก็บที่ไหนจะเก็บยังไงหรือว่าจะไม่เก็บหรือว่าจะขับแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เนาะของผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยเนาะกับเจ้าโตโยต้า3ห่วงใครนะครับผมโหโทรศัพท์ใครไวก็โทรมาได้เลยคืนใครดีที่บ้านนะครับ ก็โทรมาได้เลยเดี๋ยวเอาไปจอดลงจอดรถในรถเป็นปัจจัยที่ 5 ด้วยนะครับผมนะกันแดดกันฝนนะครับ ราคานี้ราคามอเตอร์ไซค์แล้วโอเคครับนะฝากไว้ด้วยครับ